สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การเลือกวัตถุดิบและกระบวนการที่เหมาะสมสำหรับการผลิตหม้อสแตนเลสค่ะ ฟังก์ชันหลักของหม้อสแตนเลส หม้อสแตนเลสคือภาชนะปรุงอาหารที่ปลอดภัย แข็งแรง ทนทาน และสะดวกต่อการใช้งาน โดยจะโดดเด่นในเรื่องของความปลอดภัย ไม่เป็นสนิม และอายุการใช้งานที่ยาวนาน นอกจากนี้ยังโดดเด่นในเรื่องของพื้นผิว เพราะหม้อสแตนเลสนั้นมีพื้นผิวที่เรียบ เมื่อเวลาเกิดสิ่งสกปรกหรือหากเราทำอาหารสกปรกก็จะทำให้ล้างคราบสกปรกออกได้ง่ายค่ะ ข้อกำหนดทางวิศวกรรมของหม้อสแตนเลส โดยหม้อสแตนเลสจะต้องผลิตจากสแตนเลสประเภท food grade โดยอาจจะเป็นสแตนเลสประเภท 304 หรือสแตนเลส 316 ต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรง กระจายความร้อนได้ดี ทนความร้อน ป้องกันการเกิดสนิม ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน และต้องตรงตามหลักของอาหารสากล
วัตถุดิบที่เลือกใช้ 1. สแตนเลสสตีล 304 หรือ 316 ค่าความแข็งแรงสูง ค่าความเค้นอยู่ที่ประมาณ 500-750 เมกะปาสคาล ไม่แตกหักง่าย รับแรงกระแทกได้ดี 2. อลูมิเนียม มีค่าความแข็งแรงต่ำถึงปานกลาง ค่าความเค้นอยู่ที่ประมาณ 70-400 เมกะปาสคาล ดัดงอได้ดี น้ำหนักเบา 3. คอปเปอร์ทองแดง มีค่าความแข็งแรงปานกลาง ค่าความเค้นอยู่ที่ประมาณ 200-250 เมกะปาสคาล ดัดง่าย มีความยืดหยุ่นสูง น้ำหนักหนักกว่าสแตนเลส คุณสมบัติเชิงกลของหม้อสแตนเลส จะมีความแข็งแรงสูง ทนต่อแรงดึงและแรงกระแทกได้ดี มีความยืดหยุ่น ไม่แตกหักง่ายเมื่อถูกแรงเค้น ทนต่อแรงเสียดทาน ขึ้นรูปได้หลากหลายรูปแบบ คงรูปได้แม้จะอยู่ในอุณหภูมิสูงหรือต่ำ ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสูง ทนการกัดกร่อน ไม่เกิดสนิม ทำความสะอาดได้ง่าย ดูดซับกลิ่น ทนต่ออุณหภูมิสูงได้ดี ใช้งานได้อย่างยาวนาน น้ำหนักและความปลอดภัยของหม้อสแตนเลส มีน้ำหนักเบา จับถนัดมือ ใช้งานได้สะดวก หม้อสแตนเลสมีความปลอดภัยสูงเพราะวัสดุไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร ควรเลือกหม้อสแตนเลสเกรด 304 หรือ 316 เพราะมีความปลอดภัยสูง ทุนและความพร้อมในท้องตลาด ต้นทุนอยู่ในระดับปานกลางถึงต่ำ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบและคุณภาพที่ต้องการ ความพร้อมในท้องตลาด มีสินค้าจำนวนมาก มีการแข่งขันที่สูง แต่สามารถสร้างโอกาสสร้างแบรนด์ได้ค่ะ
ความยั่งยืนของหม้อสแตนเลส มีอายุการใช้งานยาวนาน คุณภาพดี ลดการใช้ทรัพยากรในการผลิตซ้ำ การรีไซเคิล สแตนเลสนำไปหลอมใหม่ได้โดยไม่เสียคุณภาพ หม้อที่หมดอายุการใช้งานจะนำกลับไปรีไซเคิลเป็นวัตถุดิบโลหะอีกครั้ง วิเคราะห์กรรมวิธีการผลิต ขั้นตอน Metal Forming Deep Drawing นำแผ่นสแตนเลสอลูมิเนียมมากดลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอน Casting หลอมอลูมิเนียมทองแดง และเทลงในแม่พิมพ์ ขั้นตอน Machining นำโลหะที่ขึ้นรูปแล้วมาตกแต่งให้ได้ขนาดและความเรียบ ขั้นตอน Plastic Forming ใช้ทำหูจับเบกาไลท์ คุณภาพการผลิต ขั้นตอน Metal Forming Deep Drawing คุณภาพสูง ผิวเรียบ ทนแรงดัน ขั้นตอน Casting คุณภาพปานกลาง ผิวหยาบ ต้องขัดแต่งเพิ่ม ขั้นตอน Machining คุณภาพสูง ความแม่นยำสูง ขั้นตอน Plastic Forming คุณภาพสูง ความเร็วในการผลิต ขั้นตอน Metal Forming Deep Drawing ความเร็วสูง ขั้นตอน Casting ความเร็วปานกลาง ขั้นตอน Machining ความเร็วต่ำ ขั้นตอน Plastic Forming ความเร็วสูง เหมาะกับการผลิตเป็นจำนวนมาก
ความซับซ้อนของแม่พิมพ์ อุปกรณ์ Deep Drawing ขึ้นรูปทรงความลึกความหนา ระดับความแม่นยำที่ต้องการ หัวปั๊มทำหน้าที่ดันแผ่นโลหะให้เข้าสู่แม่พิมพ์ แม่พิมพ์รูปทรงที่จะขึ้นตามชิ้นงาน ตัวยึดแผ่นเปล่าควบคุมการไหลของวัสดุ ป้องกันรอยย่น ต้นทุนรวมการผลิต ต้นทุนคงที่ แม่พิมพ์ เครื่องจักร ต้นทุนผันแปร วัตถุดิบ แรงงาน พลังงาน บำรุงรักษา ต้นทุนคุณภาพ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ผลกระทบสิ่งแวดล้อม พลังงานสูงปล่อยก๊าซเรือนกระจก เศษโลหะถ้าไม่รีไซเคิลจะเป็นขยะ สารหล่อลื่น น้ำมัน มลพิษดินและน้ำ เสียงและการสั่นสะเทือน กระทบคนและชุมชน ของเสียอุตสาหกรรม ต้องบำบัดก่อนปล่อย เหตุผลในการเลือกกระบวนการ Deep Drawing ขึ้นรูปลึกจากแผ่น เหมาะสำหรับภาชนะทรงกลม ต้นทุนแม่พิมพ์สูง แต่ต้นทุนต่อชิ้นต่ำเมื่อผลิตจำนวนมาก Casting การหล่อ เหมาะกับรูปร่างซับซ้อนหนา Machining การกลึง เจาะ ตัดแต่ง ใช้เป็นกระบวนการตกแต่ง เพื่อให้ขนาดความเรียบที่ต้องการ Plastic Forming การขึ้นรูปพลาสติกสำหรับทำหูจับ ต้นทุนต่อชิ้นต่ำเมื่อผลิตจำนวนมาก
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ